สวัสดีค่ะ เพลาวีซ่าค่ะ วันนี้เพนจะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวในเมืองกาญจนบุรีนะคะ ใช้เส้นทางหลักนะคะ ถนนแสงชูโตค่ะ ค่ะเข้าเมืองกาญจนบุรีขับมาเรื่อยๆผ่านสถานีตำรวจผ่านหอนาฬิกานะคะ ชิดซ้ายไว้ค่ะ หลังจากผ่านหอนาฬิกามองเห็นอาชีวะปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ซอยจะอยู่ติดกับโรงเรียนอาชีวะกาญจนบุรีค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก เพนไปลองมาแล้ว เป็นอีกร้านหนึ่งที่เพนอยากแนะนำนะคะ หมูก็มีนะคะ เขาแยกหม้อ มีเนื้อลวกเนื้อลาย เนื้อจิ้ม พร้อมนะคะ มีห้องแอร์ outdoor indoor ค่ะ ใครชอบร้อนก็อยู่ด้านนอก ใครชอบเย็นก็เข้าห้องแอร์นะคะ ที่สำคัญเจ้าของร้านใจดีมากค่ะ ใจดีและก็น่ารักนะคะ อร่อยมาก เพนเบิ้ลสองชามเลยค่ะ อุดหนุนคนอีสานบ้านเฮาด้วยเด้อ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเดือดจัดมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของแท้น้ำซุปต้องร้อนๆค่ะ ถึงใจดี แคบหมูก็มีนะคะ ใหม่สดทุกวันค่ะ ถุงละสิบบาท ผักเยอะแยะจัดตามชอบเลยค่ะ พริกย่างกินกับกะปิก็มีนะคะ น้ำจิ้ม จุ่มเนื้อลวกเนื้อลายเนื้อตุ๋น เครื่องในรวม เด็ดมากค่ะ มีลูกค้ามาจากบ่อพลอยด้วยนะคะ วันนี้ที่เพนไปเจอเขามาหนึ่งคันรถตู้เลยค่ะ สดสะอาดทุกขั้นตอนนะคะ อร่อยมากๆ ขอบกระด้งและก็ผ้าขี้ริ้วก็มีนะคะ เอ็นแก้วเหนียวหนุบหนับละลายในปากเลยค่ะ เนื้อตุ๋นของเขา เพนเบิ้ลสองชามเลยค่ะ เป็นเส้นหมี่ขาวนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ อยากให้ลอง ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอุดรไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ยังไงแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพนด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิป เอาไว้คลิปหน้าเพนมีอะไรอร่อยๆ เพนจะมานำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ